สวัสดีครับ อัปเดตลักษณะอากาศประจำวันกันนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้วันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 จากภาพตรงหน้าท่านเนี่ยครับเป็นค่า AMSLP หรือความผิดปกติของความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเล พี่น้องมองสเกลด้านล่างก่อนนะครับตามที่ผมทำลูกศรชี้ไว้เห็นไหมครับ สีฟ้าด้านซ้ายมือนั่นก็คือแนวโน้มความผิดปกติหรือความต่างของความกดอากาศต่ำนะฮะ นั่นก็คืออากาศที่มันร้อนชื้นนั่นเองจะอยู่ทางด้านซ้ายมือโดยที่ทางด้านขวามือสีเหลืองขึ้นไปจนถึงสีแดงก็เป็นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะ เย็นแห้งจมเนี่ยครับ ทุกท่านจะเห็นว่าลิ่มนะฮะลิ่มความกดอากาศหรือมวลอากาศที่เหวี่ยงนะฮะที่เหวี่ยงเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเราเป็นระยะระยะในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนั้น ยังคงเป็นลิ่มความกดอากาศที่อยู่ทางด้านขวามือเห็นไหมครับตามลูกศรหรือแดนบวกนะครับมีสีเหลืองขึ้นไปนั่นก็คือเป็นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจมแห้ง แล้วก็มีแนวโน้มค่อนข้างแรงเสียด้วยนะในบางวันออกส้มแดงเลยทีเดียวพี่น้อง ดังนั้นนะครับฝนที่จะยกตัวตกในพื้นที่ประเทศไทยของเราโดยทั่วไปนะฮะก็ยังคงถูกเตะตัดขานะฮะ ไม่เป็นไปตามโมเดลคาดการปริมาณฝนสักเท่าไหร่ยังคงคาดเคลื่อนอยู่นะครับ โดยมีแนวโน้มจะลดลงนะฮะลดลงกว่าแบบจำลองเป็นหลัก ซึ่งการตกของฝนนั้นจะเน้นไปเฉพาะพื้นที่เหนือนะฮะพื้นที่ทางภาคเหนือและอีสานบนที่อยู่ใกล้แนวร่องนะฮะและก็อิทธิพลของหย่อมโลเท่านั้น ซึ่งฝนที่ยกตัวดีๆในพื้นที่เหนืออีสานบน ทำไมถึงฝ่าลมหนาวได้ใช่ไหมครับส่วนหนึ่งก็เกิดจากปัจจัยของกระแสลมระดับบนนั้นเขายกตัวหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นเองพี่น้องเพราะว่าหย่อมหรือ ร่องนั้นเขามีกำลังแรงขึ้นนะฮะ ส่วนพื้นที่อื่นๆฮะในภาคกลางภาคอีสานล่างภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ ก็ในพื้นที่ก็บ่ายเย็นค่ำก็อาจจะมีกระหน่ำนะมีฝนเข้ามาบ้างเป็นหย่อมๆตามจังหวะการเคลื่อนไปหรือแนวการพัดสอบของกระแสลมคู่ขนาน ได้นะฮะก็มีประมาณนี้ฝนก็จะไม่มากเท่าไหร่ไม่กระจายตกเป็นบริเวณกว้างเหมือนทางพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบน และในวันที่ 26 เป็นต้นไปพี่น้องดูฮะพื้น ฮะพี่น้องจะเห็น พื้นสเกลนะฮะความดันอากาศเฉลี่ยจะกลับมาเป็นปกติก็คือพื้นเป็นสีเทาแล้วก็เริ่มมีสีฟ้านะฮะสีฟ้าเข้ามาแทรกนะฮะนั่นก็แสดงว่าความกดอากาศที่มีความชื้นสูง จะเข้ามาทดแทนมากขึ้นนะฮะจะเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยของเรามากขึ้นการยกตัวก็จะลอยตัวได้ดีขึ้นนะครับสำหรับการแทงยอดเมฆขึ้นไป ก็คาดว่าสัญญาณการกระจายตัวตกของฝนน่าจะดีขึ้นนะครับพี่น้องตามที่เราได้วิเคราะห์ลักษณะอากาศกันไปเป็นคลิปยาวๆที่หน้าปกบอกไว้ ว่าท่วมเป็นแห่งแล้งกระจายในเมื่อวานนี้แหละครับพี่น้อง ก็ไปดูลักษณะอากาศในวันนี้กันครับโดยลักษณะทั่วไปของอากาศประเทศไทยในวันนี้จากภาพที่เห็นก็คือการเคลื่อนไหวของกระแสลมหอบความชื้นอย่างลมระดับล่างหรือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เขาก็วันนี้พัดด้วยกำลังปานกลางนะครับก็มีอ่อนบ้างนะฮะในพื้นที่ภาคใต้แต่ทิศทางของกระแสลมที่ไหลเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะฮะยังคงพัดเป็นทิศตะวันตก ตรงๆนะฮะก็นั่นก็คือขนานกกเขานะฮะในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก และพื้นที่ ภาคใต้นะฮะไหลผ่านพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็ไหลฮุกลงไป โดยยังคงพัดยกนะครับพัดยกขึ้นยกล่ายกล่องยกลางปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแนวลมก็ตามลูกศรสีแดงนะฮะ ในขณะที่ทิศทางและสปีดการพัดของกระแสลมระดับบนนะฮะลมบนเนี่ยครับที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเรานั้นพี่น้องจะเห็นว่าวันนี้ เริ่มเปลี่ยนไปนะฮะเริ่มเปลี่ยนไปกระแสลมตะวันออกที่เคยพัดปกคลุมแต่พื้นที่ภาคใต้นะฮะมาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยครับวันนี้เริ่มไหลเป็นแพใหญ่ขึ้นมาแล้วก็พัดยกเห็นไหมครับเริ่มพัดยกขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบ้างนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องด้วยกำลังการพัดที่ยังคงอ่อนถึงปานกลางนะครับ ในขณะที่พี่น้องมองพื้นที่ด้านบนสุดนะฮะทางภาคเหนือและนะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็จะเห็นลมระดับบนนะฮะพัดหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาปกคลุมร่องมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนะฮะในวันนี้ตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นเมื่อการขยับของมวลอากาศยังคงเป็นไปในทิศทางของความกดอากาศสูงนะฮะมวลอากาศเย็นและการพัดของกระแสลมคู่ขนานที่เป็นตัวแปร สภาพอากาศของบ้านเรานะฮะเป็นลักษณะเช่นว่าที่ผมอธิบายมานั้นนะครับ พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในวันนี้จะยังคงมีการกระจายตัวตกของฝนอย่างเล็กน้อยนะฮะถึงปานกลางแล้วก็เป็นหย่อมๆด้วยทิศทางของลมมรสุมที่ไม่เอื้อนั่นเองนั่นคือเขาพัดตรงๆเป็นทิศตะวันตกและด้วยความกดอากาศสูงยังเหวี่ยงเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ แต่ผมจะบอกว่านะครับพี่น้องจากที่พี่น้องเห็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนพัดยกเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้พี่น้องเห็นไหมครับตามลูกศรสีเหลืองเข้าปกคลุมพื้นที่เป็นแพใหญ่แบบนี้นั้น ลักษณะแบบนี้นะก็เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนที่ผมอธิบายไว้ข้างต้นนะฮะ ของการกระจายตัวตกของฝนนะครับต่อไปนี้ ซึ่งทั้งนี้ต้องรออะไรครับพี่น้องรอปัจจัย2ตัวแปรที่ทำให้การยกตัวตกของฝนไม่ดีนั่นก็คือทิศทางของการพัดลมมรสุมนั้น เขาก็ต้องเริ่มพัดยกนิดนึงนะฮะและการแทรกเข้ามาของความกดอากาศสูงที่ผมเล่าไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนั้นก็ต้องปรับลดลงไปเป็นความกดอากาศต่ำนะฮะ โดยเมื่อทั้ง2ตัวแปรทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปก็จะทำให้ฝนในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ จะกลับมาตกกระจายได้ดีขึ้นในทุกพื้นที่นะฮะ มันก็ให้มันมีเป็นลักษณะเป็นฤดูฝนได้หน่อยนั่นเองนะครับพี่น้อง ต้องรอดูนะครับว่าจะครบองค์ประกอบในวันไหนนะฮะโดยที่เราคาดการไว้น่าจะเริ่มวันที่26แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะอาจจะมาก่อนก็ได้นะฮะอาจจะเปลี่ยนไปก่อนหรืออาจจะมาหลังก็เท่านั้นเองครับพี่น้อง ในขณะที่วันนี้นะครับพื้นที่ ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนวันนี้จะยังคงมีฝนวนนะฮะ ลินตกลักษณะแช่ได้อยู่นะฮะจากลมระดับบนพัดยกหมุนทวนเข็มนาฬิกาตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงใน 7 โมงเช้าของวันนี้นะ 21 สิงหาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 22 สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่นะฮะ ก็ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตร ซึ่งจังหวัดตอนบนๆนะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาแบบนี้ก็น่าจะฝนน่าจะเยอะนะครับ ฝนน่าจะเยอะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดระนองกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุง ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝน40%ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาไซยบุรีอุดมไซหลวงพระบางเชียงขวางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วน ไปดูคลื่นลมกันครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลนะฮะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่อันดามัน ตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรสำหรับอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ